จมูกไอโอมันบานจังวะ
2,000 3,000 ปีมาแล้ว
ข้างล่างฟัง เพื่อนบอกว่า คอมพิวเตอร์เครื่องแรกคืออะไรนะ ลูกอะไรนะ ลูกอะไรนะ ลูกอะไร ลูกชิดไม่ใช่ลูกชิด ลูกอะไร ลูกคิด อะไรลูกอะไรนะครับ ลูกชิ้น คอมพิวเตอร์เครื่องแรกก็คือลูกคิดนั่นเองอ่ะช่วยเพื่อนดูกลุ่มต่อไปออกมา พอแล้ว เชิญ สวัสดีครับกว่ากลุ่มที่สอง
นะครับผมไมเมนเน็ต
มันพกพาได้ตรงไหนอ่ะ
ชื่ออะไร ชาอะไรนะ ฟังนะครับ
ทับตูดกูทับตูดกูทับตูดกู
ฟังนะ ฟัง
ติดลิ
หลอดสูญญากาศฟังนะครับต่อเลยครับ
ติดลิ ไอลิไอลิ สัตว์เอ้ยมือกู เหี้ยมืดเลย
ไปนั่งฟังนู้น
แสงดับแล้วแสงดับแล้ว อย่าไอ้เหี้ยน้องวิ่งตัด
ฟังนะ สุดยอดถามพวกเรา ถามไปนะ ยุคที่หนึ่งคือยุคหลอดอะไรนะ
หลอดลาบู
หลอดอะไรบรรยากาศนะ
หลอดลาบูบู
หลอดอะไรลูกหลอดอะไรอากาศเมื่อกี้
หนาว ติดไอลิ
หลอดสูญญากาศ เป็นคอมพิวเตอร์ยุคแรกที่คอมพิวเตอร์โคตรใหญ่จากอันนี้ถึงอันนู้นอ่ะสร้างขึ้นมาใหญ่มากโอเคขอบคุณครับ
กดเลย
ครับ
มันก็ไม่ได้ดัง
ฟังนะ
เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้วงจร
วงจร
พัฒนาไมโครโปรเซสเซอร์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
คอมพิวเตอร์ในยุคนี้ใช้เพื่อช่วยในการจัดการ การตัดสิน และการแก้ปัญหา
หยุดคอมพิวเตอร์ยุคนี้ยุคที่ 5 ใช้เพื่อการจัดการตัดสินแก้ปัญหาเช่น คิดเลขไม่ออกเข้าโปรแกรมคิดเลขเช่น เล่นเกมไม่ได้เข้าดู YouTube หาวิธีการเล่น คอมพิวเตอร์ยุคนี้นะต่อเลยครับ
กูไม่ใช่หมอนนะมึงจะมานอน
อ่า
เหมือนมันนิ่ม
ตั้น ข้าสองเรียนอะไรวะ
กูไม่รู้ไอ้นี่ไม่รู้มึงดูขาดิ
แล้วก็การงานใช่ปะ สามารถเลยใช่แล้วก็การงาน
อ่า โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยินเสียงเลย พรุ่งนี้เจอแน่
เดี๋ยวมึงรู้เรื่องไอ้นี่เป็นไร
เออ ไม่ต้องอ่านภาษาอังกฤษ
มันไปทำอะไรมา
พอสองพันเออถึงใช่ไงใช่ไง
กูปว
250เท่าไหร่
ปวดเหี้ย